สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาชมสวนข้างครัวข้างบ้าน นี่จะมีมุมดอกไม้เมื่อวานจัด เห็นไหม ดอกกุหลาบสวยจังเลยค่ะมีสามดอก มะเขือเขือดำลูกนี้จะไว้ทำพันธุ์นะคะแต่ก็จะมีคุณนายตื่นสันตอนนี้กำลังเช้าอยู่ คุณนายเขายังไม่ตื่น ออกดอกสวยมากเลยนะนายตื่นสาย แล้วก็มีดอกอะไรนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกดอกอะไรลืมชื่อเหลืองๆ แล้วก็ชวนชมสีแดง <coughs> ตัวนี้ก็เป็นโรสแมรี่นี่ ถ้าสัมผัสแบบนี้ก็จะมีกลิ่นหอมออกมาโหระพาแซมอยู่ข้างๆ อันนี้ต้นแสงทอง อันนี้อะไรไม่ค่อยถนัด <laughs> เขาชื่ออะไร บัลลังก์เงินหรืออะไรประมาณนี้ ก็บอนต่างๆ บอนนี้สวยจังเลยสี เขาชื่ออะไรไม่รู้ นี่อะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโพด่าง โพเจ็ดสีประมาณนี้แหละ อันนี้เพชรน้ำค้าง อันนี้บอนกระดาษ นี่ก็บอนสีต่างๆ อันนี้รวยล้นฟ้า ไม่รู้จะจะจะบอกชื่อถูกหรือเปล่านะ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ เพชรน้ำหนึ่งอะไรบอนต่างๆ จัดไว้มุมนี้ อันนี้บัวดินดอกจะสวยมากเลยทุกคน อันนี้ยังไม่บาน บัวดินจะมีสีแดงแล้วก็สีขาว กอนี้จะเป็นสีแดง สีแดงกำลัง เขาออกไม่ค่อยพร้อมกันนะ เวลาเขาโดนฝน ช่วงฝนมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะ จะออกชอบออกดอกนะคะ อันนี้นกนกน้อยนำโชคนี่ขยายจากต้นหน้าบ้าน นี่ใบกระบองเพชร เก็บมังกรอุ้ยใบเยอะจังเลย เขาบอกว่าให้นับเท่าไหร่นะ อันนี้ใบใบเป็นคู่อ่ะหนึ่งสองสามสี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบ ยี่สิบเอ็ดใบเลยอ่ะ ส่วนมากจะไม่ถึง ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ไม่รู้ อันนี้โอ้ย ออกดอกต้องตัดค่ะทุกคนเนี่ย ถ้าแบบนี้ก็ต้องตัด จะได้กินเรื่อยๆ ถ้าไม่ตัดเขาก็จะแห้งตาย นี่ผักเป็ดญี่ปุ่นก็มีแล้วนะ นี่เห็นไหม ขยายแป๊บเดียวก็ได้ แต่กลัวจะจะรกเหมือนไอ้นั่นเห็นไหม ใบชะพู รกหมดแล้ว ต้องจำกัดพื้นที่เขาให้อยู่เฉพาะตรงนี้แน่ อันนี้ผักชีฝรั่ง ชีฝรั่ง ข้างบนนี้มะละกอ มะละกอ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ใบมะกรูดเนี่ยเพาะจากเมล็ดไว้กินใบ อันนี้ อันนี้จะเอาไปไว้หลังบ้าน ถังน้ำหมัก อันนี้ต้นอะไรนะ ลืมชื่อแล้วนี่ ราง รางเงิน รางทองประมาณนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้สมุนไพรกินได้นี่ อันนี้ผักไอ้นี่ ผักขาวทอง ขาวทองหรือกาวตองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ กินเป็นยา สรรพคุณเยอะแยะเลยนี่ เห็นไหม ปลูกง่ายด้วยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ กุ้ยช่าย กุ้ยช่าย อู้ ต้นเชอรี่อ่ะ เอา เอากิ่งเขามาปักดู เขามีดอกแล้วเขาจะมีลูกไหมนี่ เดี๋ยว ต้นเชอรี่ ที่ลูกแดงๆอ่ะ เปรี้ยวๆ ออกรสหวานๆ เปรี้ยวๆ ทุกคน วันนี้เราจะมาเก็บใบเตย ใบเตยเราไม่มีใบ เอาไปทำน้ำชา พาชมหน่อย นี่เคลค่ะทุกคน มันก็จะเป็นกุ้ยช่ายเหมือนกัน มุมนี้ก็กุ้ยช่าย กุ้ยช่าย หวานบ้าน เดี๋ยวจะพามาดู มะอึก มะอึกของเราออกลูกแล้ว ไม่มีลูกแล้ว ต้นนี้ไม่มีหนาม บางต้นหนามเขาจะขึ้นเยอะ ต้นนี้ไม่มีหนามค่ะทุกคน ไว้ใส่ส้มตำก็ได้ หวานบ้าน หวานบ้าน หวานบ้านกำลังยอดงามเลย นี่ก็จะเป็นย่านาง ใบย่านาง อันนี้ก็จะเป็นทูน ทูน แล้วก็ บัวบก ผักโหนก เนี่ย แป๊บเดียวก็รก ก็เลย จัดเมื่อวาน ได้หญ้าด้วย นี่พริกพริกจะเริ่มเฉาแล้ว เห็นไหม ลูกห่างๆ เขาก็จะ ออกมาใหม่ทีนี้ ผลิใบออกดอกใหม่ จะเป็นอย่างเงี้ย ผัก เอ้ยไม่ พริกอันเนี้ย เนี่ย จะเป็นชุดเป็นชุดหน้าปลูกค่ะ เนี่ย พอลูกดกเต็มก็จะเฉา ก็จะผลิใบใหม่ โอ้ย ใบชะพู มุม ข้างครัวไว้ชม ไว้ชมเดินเล่นเนาะไว้เดินเล่น นี่ค่ะ ไปจิบกาแฟเดินเล่น นี่ไม่มีอะไรพาชมไม้ประดับ ที่แบบไม่ค่อยปลูกนะปลูกแค่นี้แหละค่ะทุกคน ปลูกนิดๆหน่อยๆไว้ชมเนาะ ส่วนมากจะเป็นผัก เราชอบปลูกผักที่กินได้ อันนี้ก็จะมีนิดหน่อยไว้ชื่นชม ค่ะ ทุกคนนะ ไปแล้ววันนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามาชม วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ